ครับผมมาพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่ตอนนี้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กำลังเตรียมตัวไปแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับซึ่งจะเริ่มเกมแรกในวันที่
ครับ
หก มกราคมเจอกับทีมชาติอินเดีย
ครับก็ล่าสุดเป็นกรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เคยกังวลในเรื่องตำแหน่งการแย่งตัวจริงแบ็กซ้ายกับธีราทรบุญมาทันถือว่าเป็นเรื่องดีและเชื่อว่า
ครับ ครับ
สามารถเล่นร่วมกันได้อย่างแน่นอน
อ่าตอนนี้เนี่ยแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยนะครับแน่แน่นอนเลย
ครับ
ก็มีกรกฎแล้วก็ธีราทรบุญมาทัน
อ่า
แล้วกรกฎเนี่ยก็เป็นตัวจริงในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพนะครับหลังจากที่ธีราทรเนี่ยตอนนั้นยังมาไม่ได้เพราะติดโปรแกรมเจลีกอยู่ตอนนี้กลับมาได้แล้วกรกฎก็มองว่าเป็นเรื่องดีที่ได้ธีราทรกลับมา
ใช่ ครับ อืม ใช่ อืม ครับ
แล้วก็มองว่าจะช่วยทีมเนี่ยเพิ่มศักยภาพขึ้นไปมากขึ้น
ครับ
แต่โดยส่วนตัวของผมผมเชื่อว่าสองคนนี้จะได้เล่นร่วมกันแน่นอน
อ่าเพราะว่ารายการซ้อม
ผมว่ากรกฎเนี่ยอาจจะได้ยืนเป็นแบ็กซ้ายส่วนธีราทรเนี่ยอาจจะเป็นยืนเป็นปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ผมว่ายังไงสองคนนี้ได้เล่นร่วมกันแน่
อ่า อืม ครับผมก็กรกฎก็ได้กล่าวถึงเรื่องการซ้อมด้วย
ครับ
ก็บอกว่ารายวัชเน้นกับเรื่องแท็กติกโดยเฉพาะความเข้าใจในการเล่นเกมรุกและเกมรับก็พยายามปรับจูนเข้าใจอย่างเต็มที่เพราะเวลาหลังจากเนี้ยน่าจะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม ครับ อ่า
ก่อนที่เกมนัดแรกจะมาถึง
ครับผมน่าสนใจอย่างมากนะครับสำหรับทีมชาติไทยในเอเชียนคัพเป้าหมายที่ทางเราวางไว้ก็คือผ่านเข้ารอบ
อืม
สิบหก ทีมให้ได้เกมแรกเจออินเดียนะครับคือต้องเก็บสามแต้ม
อ่า ครับ อืมต้องไป
หรือห้ามแพ้ผมว่า
นัดสองเราเจอบาเลน
ใช่
นัดสุดท้ายเราเจอเจ้าภาพ ยู เออีครับ
ครับผมอ่ะก็ติดตามกันกรกฎก็ยืนยันว่าทุกคนในทีมพร้อมทุ่มเทเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งกราบซ้ายของทีมชาติไทยชุดนี้ผมให้จับตาดูดีๆแล้วกันเพราะว่ากรกฎกับธีราทรเนี่ยเป็นสองนักเตะที่เปิดบอลได้แม่น
อืม อืม
และในการฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะมีแท็กติกอะไรหลายอย่างที่จะมาใช้ในฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งนี้
ครับทั้งคู่อาจจะได้ลงเล่นพร้อมกัน
ครับผม